สวัสดีครับนักเรียนทุกคนพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับบทเรียนวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 หวังว่านักเรียนทุกคนคงพร้อมจะเริ่มเรียนกันแล้วนะครับถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มเรียนกันเลย บทเรียนที่เราจะเรียนกันในครั้งนี้คือเรื่องความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก ก่อนเริ่มเรียนเรามาทบทวนทำความรู้จักกับรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากและชนิดของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากกันอีกครั้งนะครับ รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากก็คือรูปสี่เหลี่ยมที่มีมุมทั้ง4มุมเป็นมุมฉากครับโดยที่รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากมี2ชนิดแตกต่างกันดังนี้ ชนิดแรกเรียกว่ารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสคือรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากที่มีด้านทุกด้านยาวเท่ากัน และอีกชนิดเรียกว่ารูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็คือรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากที่มีด้านตรงข้ามยาวเท่ากันแต่ด้านที่อยู่ติดกันยาวไม่เท่ากันด้านที่ยาวกว่าเรียกว่าด้านยาวและด้านที่สั้นกว่าเรียกว่าด้านกว้างครับ เรามาเริ่มเข้าสู่บทเรียนกันครับความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก นักเรียนสงสัยไหมครับว่าความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากคืออะไรให้นักเรียนพิจารณาจากหน้าปกของหนังสือเรียนดังนี้ครับ นักเรียนลองตอบครูสิครับว่าหน้าปกของหนังสือเรียนวิชาคณิตศาสตร์นี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากชนิดใดครับ ก็คือรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไหมครับทีนี้ครับให้นักเรียน ใช้นิ้วของนักเรียนนะครับ วนไปตามขอบหนังสือเล่มนี้จนครบรอบครับดังนี้ครับ ระยะทางที่นักเรียนใช้นิ้ววนจนครบรอบหนังสือเนี่ยแหละครับเรียกว่าความยาวรอบรูป ของหน้าปกหนังสือเรียนนี้ทั้งหมดหรือก็คือความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมรูปนี้นั่นเองดังนั้นครับ ความยาวทั้งหมดของด้านทั้ง4ด้านของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากครับเราจะเรียกว่าความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากครับ การหาความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ให้นักเรียนพิจารณาจากรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าดังนี้ครับ รูปที่1คือรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่มีด้านกว้าง4เซนติเมตรด้านยาว8เซนติเมตรครับนักเรียนจะเห็นว่า จากตัวอย่างกำหนด ด้านกว้างมาแค่1ด้านแล้วก็ด้านยาวมาแค่1ด้านใช่ไหมครับ แต่จากสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่บอกว่ารูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าจะมีด้านตรงข้ามยาวเท่ากันใช่ไหมครับดังนั้นด้านที่เหลือนักเรียนสามารถตอบได้ไหมครับว่ามีความยาวด้านละเท่าไหร่ ก็คือ 8 และ 4 เซนติเมตรนั่นเองครับ แบบนี้ การหาความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านั้นก็คือให้นำความยาวของด้านทั้ง 4 ด้านมาบวกกันได้เลยครับ ดังนี้ครับ ก็คือ 8 บวก 4 บวก 8 บวก 4 ครับ ซึ่งได้ผลบวกเท่ากับ 24 ดังนั้นความยาวรอบรูปจะเท่ากับ 24 เซนติเมตรนั่นเองครับ อีกหนึ่งรูปครับ รูปที่ 2 ก็คือรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่กำหนดให้ด้านยาว 5 เซนติเมตร ด้านกว้าง 3 เซนติเมตรครับ ความยาวของด้านที่เหลือก็มาจากสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่บอกว่าด้านตรงข้ามจะยาวเท่ากันใช่ไหมครับ ดังนั้นด้านที่เหลือก็จะยาวเท่ากับ 5 เซนติเมตรและ 3 เซนติเมตรเช่นเดียวกันครับ การหาความยาวรอบรูปก็คือนำความยาวของด้านทั้ง 4 ด้านมาบวกกัน ก็จะได้ดังนี้ครับ 5 บวก 3 บวก 5 บวก 3 ได้ผลบวกเท่ากับ 16 ครับ ความยาวรอบรูปของรูปที่ 2 ก็จะเท่ากับ 16 เซนติเมตรครับ ให้นักเรียนพิจารณาข้อความดังต่อไปนี้ครับ บอกว่ารูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าด้านตรงข้ามยาวเท่ากันใช่ไหมครับ ดังนั้นความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าจึงเท่ากับ 2 เท่าของความกว้างบวกกับ 2 เท่าของความยาวครับ ก็คือจากรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าตัวอย่างครับนักเรียนจะเห็นว่า ความยาวของด้านกว้างมี 2 ด้านใช่ไหมครับ แล้วก็ความยาวของด้านยาวก็มี 2 ด้านใช่ไหมครับ ดังนั้นความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าจึงเท่ากับ 2 คูณความกว้างบวกกับ 2 คูณความยาวนั่นเองครับ ทีนี้เราลองนำรูปที่ 1 มาแทนค่าตามสูตรที่นักเรียนเห็นครับ รูปที่ 1 ความยาวรอบรูปก็คือจาก 2 คูณความกว้างก็คือ 2 คูณกับ 4 ครับ บวกกับ 2 คูณความยาวก็คือ 2 คูณกับ 8 2 คูณ 4 เท่ากับ 8 ใช่ไหมครับ แล้วก็ 2 คูณ 8 เท่ากับ 16 8 บวก 16 ได้เท่ากับ 24 ดังนั้นรูปที่ 1 มีความยาวรอบรูปเท่ากับ 24 เซนติเมตรครับรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าดังต่อไปนี้มีความยาวรอบรูปเท่าไหร่ครับ จากภาพที่นักเรียนเห็นนักเรียนก็จะเห็นว่ารูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปนี้มีด้านกว้าง 25 เซนติเมตรและด้านยาว 50 เซนติเมตรถูกไหมครับ จากความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเท่ากับ 2 คูณความกว้างบวกกับ 2 คูณความยาวครับ ก็จะได้ว่า 2 คูณ 25 บวกกับ 2 คูณ 50 เท่ากับ 50 บวก 100 ได้เท่ากับ 150 ใช่ไหมครับ ดังนั้นความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปนี้ก็จะเท่ากับ 150 เซนติเมตรนั่นเองครับ แบบนี้ ต่อไปครับการหาความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ให้นักเรียนพิจารณารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสดังต่อไปนี้ครับ รูปที่ 1 คือรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีความยาวด้านละ6เซนติเมตรครับ จากสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่บอกว่ารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสจะมีความยาว ของด้านทุกด้านยาวเท่ากันใช่ไหมครับดังนั้นนักเรียนตอบได้ไหมครับว่าด้านอีก3ด้านของรูปที่ 1 มีความยาวด้านละเท่าไหร่ครับ ก็คือมีความยาวด้านละ6เซนติเมตรนั่นเองใช่ไหมครับดังนั้นครับความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปที่ 1 ก็สามารถหาได้จากการนำความยาวด้านทั้ง4ด้านมาบวกกันนั่นเองครับก็จะได้ว่า6บวก6บวก6บวก6ได้ผลบวกเท่ากับ24ดังนั้นความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมรูปที่ 1 ก็จะเท่ากับ24เซนติเมตรนั่นเองครับแบบนี้ ต่อไปครับ อีกหนึ่งรูปครับรูปที่ 2ก็คือรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีด้านยาว4เซนติเมตรครับ ด้านที่เหลือจะมีความยาวเท่าไหร่ครับ ก็คือมีความยาวด้านละ4เซนติเมตรเช่นเดียวกันครับดังนั้นความยาวรอบรูปของสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปที่ 2 นี้ก็คือนำ ความยาวทั้ง4ด้านมาบวกกันก็จะได้ว่า4บวก4บวก4บวก4ได้ผลบวกเท่ากับ16ใช่ไหมครับดังนั้นความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมรูปที่ 2 ก็จะมีความยาวเท่ากับ16เซนติเมตรแบบนี้นั่นเองครับ ทีนี้ให้นักเรียนพิจารณารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่เราเพิ่งทำไปสักครู่ครับนักเรียนจะเห็นว่า รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสด้านทุกด้านยาวเท่ากันใช่ไหมครับดังนั้นครับ ความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส จะเท่ากับ4เท่าของความยาวด้านครับ ก็คือ สามารถสรุปได้แบบนี้ครับความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสจะเท่ากับ4คูณกับความยาวด้านนั่นเองครับ น่าจะเห็นว่า รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั้นมีความยาวด้านของด้านทั้ง4ด้านยาวเท่ากันใช่ไหมครับดังนั้นในการหาความยาวรอบรูปเราสามารถนำ4มาคูณกับความยาวด้านได้เลยครับ ดังเช่นรูปที่1ครับ ความยาวรอบรูปก็คือ4คูณกับ6เท่ากับ24เซนติเมตรแบบนี้นั่นเองครับ จงหาความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมต่อไปนี้ครับ นักเรียนจะเห็นว่ารูปสี่เหลี่ยมรูปนี้คือรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีความยาวด้าน25เซนติเมตรใช่ไหมครับ การหาความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือนำ4มาคูณกับความยาวของด้านก็จะได้ว่า4คูณกับ25ได้เท่ากับ100ดังนั้นครับความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปนี้ก็จะยาวเท่ากับ100เซนติเมตรนั่นเองครับแบบนี้ ต่อไปครับให้นักเรียนลองหาความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากดังนี้ครับ นักเรียนสงสัยไหมครับว่ารูปนี้คือรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากยังไงถูกไหมครับเพราะว่าหน้าตามันไม่ใช่รูปสี่เหลี่ยมซึ่งรูปนี้นะครับความจริงแล้วเกิดจากรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากหลายรูปมาประกอบกันจนเกิดเป็นรูปนี้ขึ้นมานั่นเองครับ ซึ่งการหาความยาวรอบรูปของรูปนี้ก็คือ นำความยาวทุกด้านของรูปนี้มาบวกกันได้เลยครับดังนี้ ก็จะได้ว่า8บวก4บวก5บวก3บวก3บวก7จะได้ผลบวกเท่ากับ30ครับดังนั้นความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมรูปนี้ก็จะ มีความยาวเท่ากับ30เซนติเมตรนั่นเองครับแบบนี้ ต่อไปครับให้นักเรียนหาความยาวรอบรูปของรูปต่อไปนี้ครับ รูปนี้ก็จะคล้ายๆกับ รูปที่ผ่านมาใช่ไหมครับทีนี้นักเรียนลองตอบครูสิครับว่ารูปนี้เราสามารถหาความยาวรอบรูปได้เลยหรือไม่ครับ ยังหาไม่ได้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเรายังไม่ทราบความยาวของด้านอีก2ด้านครับคือด้านนี้และด้านนี้ครับ ดังนั้นการที่เราจะหาความยาวรอบรูปของรูปนี้ได้เราจะต้อง ทราบก่อนว่าทั้งสองด้านนี้มีความยาวเท่าไหร่ครับ แล้วเราจะหาได้อย่างไรครับวิธีการครับให้นักเรียนพิจารณาดังนี้ครับ นักเรียนจะเห็นว่าถ้ามองดีๆรูปนี้ก็คือรูปสี่เหลี่ยม ที่แหว่งไปใช่ไหมครับเราลอง ลากเส้นเติมรูปนี้ให้เป็นรูปสี่เหลี่ยม ให้เต็มรูปขึ้นมาครับ แบบนี้ ทีนี้ครับเราจะเริ่มหาความยาวของด้าน นี้ก่อนครับคือด้านล่าง จากส่วนเดิมด้านบนครับ มีความยาวอยู่แล้ว3เมตรใช่ไหมครับทีนี้นักเรียนลองคิดสิครับว่าด้านที่ต่อออกมานั้นมีความยาวเท่าไหร่ครับ ก็คือมีความยาวเท่ากับ2เมตรนั่นเองครับโดยพิจารณาจาก ด้าน2เมตรที่มีอยู่แล้วครับแบบนี้ ดังนั้นครับ3เมตรรวมกับ2เมตรจะได้เท่ากับ5เมตรใช่ไหมครับ ดังนั้น จากสมบัติของรูปสี่เหลี่ยม ผืนผ้าครับที่บอกว่าด้านตรงข้ามจะยาวเท่ากันดังนั้น ด้านล่างที่เรายังไม่ทราบว่ายาวเท่าไหร่ก็จะมีความยาวเท่ากับ5เมตรนั่นเองครับแบบนี้ ต่อมาครับอีกด้านหนึ่งคือด้านนี้ครับ จากสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับที่บอกว่าด้านตรงข้ามจะยาวเท่ากัน อีกด้านหนึ่งยาว6เมตรใช่ไหมครับแสดงว่าอีกฝั่งหนึ่งก็ต้องยาว6เมตรด้วยเช่นกันครับ แต่ฝั่งหนึ่งให้ความยาวมาแล้วว่า1เมตรดังนั้นด้านที่เหลือที่เป็นเส้นประจะต้องยาวเท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็คือ5เมตรนั่นเองทีนี้นักเรียนลองสังเกตดีๆครับด้านที่ยาว5เมตรตรงนี้จะมีความยาวเท่ากับด้านที่เราไม่ทราบว่ายาวเท่าไหร่ใช่ไหมครับดังนั้น ด้านที่เราต้องการทราบว่ามีความยาวเท่าไหร่นั้นก็จะมีความยาวเท่ากับ5เมตรนั่นเองครับแบบนี้ ก็จะได้แล้วครับว่า ด้านที่เหลือจะมีความยาวเท่ากับ 5 เมตรนั่นเองครับ ทีนี้เราก็สามารถหาความยาวรอบรูปได้แล้วครับ โดยการนำความยาวของด้านทุกด้านมาบวกกันครับ ก็จะได้ว่า 6 บวก 3 บวก 5 บวก 2 บวก 1 และบวก 5 ครับ ซึ่งจะได้ผลบวกเท่ากับ 22 ครับ ดังนั้นความยาวรอบรูปของรูปนี้ก็จะยาวเท่ากับ 22 เมตรนั่นเองครับ แบบนี้ โจทย์ปัญหาการหาความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก ให้นักเรียนพิจารณาจากตัวอย่างดังต่อไปนี้ครับ นักเรียนวิ่งออกกำลังกายรอบสนามฟุตบอลรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่มีขนาดกว้าง 50 เมตร ยาว 100 เมตร เมื่อวิ่งครบรอบสนามฟุตบอลจะวิ่งได้ระยะทางเท่าไหร่ครับ จากโจทย์บอกมาแล้วใช่ไหมครับว่า เป็นสนามฟุตบอลรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่มีขนาดกว้าง 50 เมตร ยาว 100 เมตรใช่ไหมครับ นักเรียนก็ลองร่างภาพสนามฟุตบอลที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่มีขนาดกว้าง 50 เมตร ยาว 100 เมตร แบบนี้ขึ้นมาก่อนครับ จากนั้นครับ การหาความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าหาได้จาก 2 คูณความกว้างบวกกับ 2 คูณความยาวครับ ดังนั้นความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมรูปนี้ก็จะหาได้จาก 2 คูณ 50 บวกกับ 2 คูณ 100 ครับ ซึ่ง2 คูณ 50 ได้เท่ากับ 100 2 คูณ 100 ได้เท่ากับ 200 ใช่ไหมครับ ก็จะได้ว่า 100 บวก 200 เท่ากับ 300 นั่นเองครับ ก็สามารถตอบได้แล้วครับว่า เมื่อวิ่งครบรอบสนามฟุตบอลจะวิ่งได้ระยะทาง 300 เมตร นั่นเองครับ แบบนี้ ตัวอย่างสุดท้ายของบทเรียนในวันนี้นะครับ สถาปนิกคนหนึ่งออกแบบบ้านโดยให้พื้นที่ของบ้านเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีความยาวด้านละ 40 เมตร บ้านนี้จะมีความยาวรอบพื้นที่เท่าไหร่ครับ จากโจทย์บอกมาแล้วใช่ไหมครับว่า พื้นที่ของบ้านเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีความยาวด้านละ 40 เมตร นักเรียนก็ลองร่างภาพรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีความยาวด้านละ 40 เมตร แบบนี้ขึ้นมาก่อนครับ จากนั้นครับ ความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสหาได้จาก 4 คูณความยาวของด้านใช่ไหมครับ ดังนั้นความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปนี้ก็หาได้จาก 4 คูณ 40 ซึ่งได้เท่ากับ 160 นักเรียนก็สามารถตอบได้แล้วครับว่า บ้านหลังนี้จะมีความยาวรอบพื้นที่ 160 เมตร นั่นเองครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับนักเรียน สรุปท้ายบทเรียนนะครับ การหาความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากครับ ความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าหาได้จาก 2 คูณความกว้างบวกกับ 2 คูณความยาวครับ ความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสหาได้จาก 4 คูณความยาวของด้านครับ จบแล้วครับนักเรียนเป็นไงกันบ้างหวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจบทเรียนในครั้งนี้กันนะครับ นักเรียนอย่าลืมทำการบ้านที่คุณครูสั่งด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนครั้งหน้า สวัสดีครับ